กับกินน้ำ
กับกินน้ำ
กับกินน้ำ คนสงสัยเขากินอะไรกัน
เออ
กับกินน้ำ เจกินน้ำเจกินน้ำ
เออ
เจกินน้ำ
เฮ้ยเรา
เบลล่าเริ่มเซ็นเบลล่าเริ่มเซ็นเออ เก้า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 เซ็นเก่งมากเซ็นเก่งมาก พีพีก็เซ็นพีพีเซ็นใหญ่เลย มาสู่เซ็นยังไม่หยุดยั้ง
เออ
น้ำฟ้าก็ไม่หยุดเหมือนกัน เดนนิสเซ็นสวยมาก
เออ
เป็นก็เซ็นเหมือนกัน
เอา
จูเนียร์เซ็นของเพื่อนด้วย ปุ๊กรอเซ็นไม่ไหวแล้ว
เอ๊ อะไรก็ได้แล้วนี่
เก่งมากทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พี่หมอนี่คือเสร็จเสร็จแล้วเหรอ
ยังยังยัง
อ๋อ ต้นเหตุมาจากแค่กับกินน้ำนะ
เหตุเกิดจากการกินน้ำ กินน้ำอีกให้กินน้ำอีกเออ เอาเด็กสวนกุหลาบเด็กสวนกุหลาบ
เออฟ้าชมพูเนอะ
อ่ะ ฉันอยากไปจะไปโฟโต้บอมเขานะ
เออไม่เอามาจากเฟรมดีกว่าเดี๋ยวเปิดไหลเอ็กไปแล้วไปเจอภาพตัวเอง อ่ะอย่าลืมนะครับเผื่อใครฟังไม่ทันสำหรับใครที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแฮชติดแฮชแท็ก
อย่างนี้ดีกว่าให้พี่เบลพูดแฮชแท็กดีกว่า
แฮชแท็ก เออนี่แฮชแท็กกับกินน้ำนะไม่ใช่
ไม่ใช่ มีแฮชแท็กอันนี้ค่ะ
ฝากติดแฮชแท็กด้วยนะคะเซ็นปฏิทินช่องสามปีหกเก้า ดี หนึ่งค่ะ
อ่า
ติดแฮชแท็กกันเยอะๆด้วย
เพื่อจะได้เข้าไปค้นรูปตัวเองบ้างแล้วแอบเอามาโพสต์เหมือนที่จูเนียร์ทำ
จะได้ไปดูว่าอุ้ยเบลล่าวันนี้เบลล่าสวยมากออร่ากระจายแม่คำดวงเออพูดถึงนี่หน่อย
คุณโหคุณก็จูงเข้าเรื่องเองคนเดียวจบ
กระแส เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง
ครับ
เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ เรตติ้ง
เออ
เรตติ้ง high เลยตอนจบ
อันนี้ดีกว่าเออเขาเรียก feedback
อ่า
feedback เป็นยังไงบ้าง
เรตติ้ง high เลยตอนจบเป็นยังไงคะ
เอางี้ดีกว่าขอเสียงกรี๊ดให้กับเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงได้ไหมคะ โอ้โหยาวนานมากโอ้โห บอกเลยนะคะ บอกเลยนะคะ
ใส่รักห้ามครับ
ใครไม่ดูไม่เซ็นให้ค่ะ ไม่มีหรอกใช่ไหมดูกันทุกคนใช่ไหมคะ
โอ้โหนิวไฮขนาดนั้น
อ่ะคุณแม่ feedback
คุณแม่คุณแม่
แม่
อะไรนะทำไมโยนอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาให้เขาทำงานก่อนเฮ้ยแต่เมื่อกี้ชอบเมื่อกี้ก็มีคนกระซิบมาสมมติถ้าเกิดว่ากรี๊ดนานๆเราจะมีท่าเหมือนพี่กัฟไง
มี มีอะไร
แต่เมื่อกี้เราซ้อมแล้วซ้อมแล้ว อย่างนี้จะถูกปะถูกปะ
เฮ้ยเดี๋ยว เออใช่เอาไหมห้ามเอาไหมห้าม
อันนี้ซ้อมไงอันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อม แล้วเขาทำหน้าไงปกติแล้วนิ่งๆอ่ะ แบบหล่อๆเลยไหม original ทำให้ดูหน่อยฮะสมมติถ้าเกิดว่าเราบอก
อ่ะสมมติแฟนๆกรี๊ดแฟนๆกรี๊ด
ปุ๊บ สมมติกรี๊ดกรี๊ด
อ้าวครับ